ถืกแสน
ถึกแสนกว่า
มันฝันว่านอนนำอาจารย์นอด
โอ้ นอนเคียงเลยบ่
แม่น ก็เลยถามว่า อาจารย์เมียบ่ว่าบ่ โอ้ย อย่ามาสอมาซักหลายหั่น
เออ
เมียเลยมายืนค้ำเอวใส่ โอ้ย เฮ็ดคักเฮ็ดแน่เนาะว่าซั่น
เออ
หัวปู
หัวปู
อาบน้ำให้อาจารย์น่ะเป็นหัวปู
โอ้ หัวปูองค์ดำบ่ครับโอ้
แม่น เอา ข้องใจได้เดี๋ยวนี้
โอ้
ระวังนะ
ข้องใจได้เดี๋ยวนี้เลยมาใหม่
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ ผมเข้ามาในตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ครับ นี่ เห็นจับกลุ่มคุยกันอยู่ มาดูเขาคุยเรื่องอะไรกัน
ซื้อหน้าเอาซั่น
คุยหยังกันครับนี่
เพิ่นเว้าความฝันให้กระทั่ง
อ๋อ
แม่นแล้วถือวันก่อนแสนกว่า
นี่บ่ แม่เสื้อแดงนี่บ่
จ้า มันได้เว้าความฝันให้ฟัง
ถ้าว่า
เว้าความฝันให้ฟัง
สวัสดีครับคุณแม่ คุยหยังกันเนาะครับ
โอ้ย อยากได้โชค อยากได้หมาน
โอ้ อยากได้โชค อยากได้หมาน
อยากได้โชค
ก็เลยคุยกับแม่ผู้โชคดีบ่
จ้า
แม่นี่
ผู้นี้โชคดีจ้า
อ๋อ ครับ เว้าสู่ฟังเลย
มีโชค
แม่ฝันว่าจังได เว้าสู่ฟังนี่ ถืกหลายปานใดครับ
ถืกแสน
ถืกแสนกว่า
มันฝันว่านอนนำอาจารย์นอด
โอ้ นอนเคียงเลยบ่
แม่น ก็เลยถามว่า อาจารย์เมียบ่ว่าบ่ โอ้ย อย่ามาสอมาซักหลายหั่น
เออ
เมียเลยมายืนค้ำเอวใส่ โอ้ย เฮ็ดคักเฮ็ดแน่เนาะว่าซั่น
เออ
ก็เลยมาอาบน้ำให้เพิ่น เป็นหัวปู
แม่นหยังก่อครับ
หัวปู
หัวปู
อาบน้ำให้อาจารย์น่ะเป็นหัวปู
โอ้
หัวปูนี่ล่ะ
หัวปูองค์ดำบ่ครับโอ้
แม่น เอ้า สาธุเด้อ
สาธุเด้อครับ
หลานรู้จักเด้อหั่น ก็เลยฝันใหม่กลับขึ้นมา มาใหม่ อัน
ฝันมื้อเดียวกันบ่ครับ ฝันใหม่เนี่ยมื้อเดียว
มื้อหลังมาหาเพิ่นใหม่
โอ้ มื้อที่เอาบักม่วงมาฝากน่ะแม่นบ่ ผมเห็น
ข้องใจอีก
ข้าวเหนียวมะม่วงมาน่ะ โอ้
ข้องใจได้เดี๋ยวนี้
โอ้
ระวังนะ
ข้องใจได้เดี๋ยวนี้เลยมาใหม่
ครับ
ถ่ายรูปยับออกมา
บ่
จะเข้ากล้อง
เลยข้องใจได้เดี๋ยวฝันเนี่ย
ครับ แล้วฝันว่าจังใดครับ บ่ได้ฝันอีกใหม่
ฝันว่าจังได
ฝันว่าขี่รถไป คือยังไปบ้านปู่นี่ล่ะ ปู่เป็นเฮือนใหม่เด้ เฮือนใหม่เฮือนหลังใหญ่ ขี่รถแห่ไป ซื้อรถหน้าอันหน้า 480,000 หั่น
เอา 480,000
แม่น สิตีหยังบ่ทิน
สิตีหยังบ่เนี่ย ครับ สวัสดีครับ
ตีหยังบ่ทิน
ครับ เจอกันอีกแล้ว กลับแล้วบ่ครับบัดนี้
ตีได้ก็ได้เนาะ
อ๋อ ครับ สวัสดีครับ
ตีหยัง
ตีเป็นหยังก่อครับ งวดหน้าบ่ครับเนี่ย ที่
นี่งวดที่มานี่ล่ะ
ฝันนี่เออ ฝันใหม่ล่าสุดนี่งวด
ก็เลยสิเอาอันหมกปลา กับอัน ข้าวหลาม ข้าวบักตาลข้าวเหนียวมาถวายเพิ่นถวายเพิ่นแล้ว
โอ้ถวายแล้ว
ถวายแล้วยังอาจารย์มาขึ้นเอาบักตาลให้อาจารย์กับ
โอ้มีหมกปลา
หมกป่า
คือได้เอาหมกปลาครับ
ย่านเพิ่นเบื่อ
<laughs>
แปลก
เพิ่นฝันหยังแม่เพิ่นฝันหยังว่าซั่นเพิ่นถามนี่ครับ
เอา
<laughs> เพิ่นอยากฝันนำเพราะว่าอยากฟังฝันแม่นำแม่แม่โชคดี
ไปซื้อหน้า480,000
อืมไปซื้อหน้า
คือยังเป็นเฮือนเพิ่นนี่ล่ะเฮือนเพิ่นหลังใหญ่เด้หลังบักใหญ่เฮือนใหม่
ตีมีปัญหาเด้อบ่ได้ว่าตรงๆเด้อ
ตีจังไดครับ คุณลุง
เอาเพิ่นว่าจังไดก็ตีปัญหาเอาตัวบ่ได้ว่าตัวตรงเด้
เออเออ
คำเพิ่นให้นี่
เฮือนใหม่เด้เฮือนเพิ่นเฮือนโบราณ
คือจังว่าเก้าลุงอันเก้าอันยังกุ้งเน่า
กุ้งเน่า
เออนั่นน่ะปัญหาคือกัน
โอ้กุ้งเน่า91อันนี้มันยังก็ไปซื้อหน้า
400,000
480,000แปลเป็นหยังล่ะบัดเนี่ยพ่อ
ที่นี่นอนตื่น
แปดก็สิเป็นแปดแปดตัวเนาะ
เนาะ
เออ
พวกเขียนเนาะก็แปด
ชัดเจนเลยเนาะเอาเป็น8เลยเนาะ
แปดเลยตัว
8มันสิลอยหลังมา
ฝันความฝัน
ครับ
แต่มาเห็นเป็นตัวเป็นตัวงูเขียว
เมื่อเจ้าบ่บ้านเลขที่เจ้าเท่าไหร่
38/9
นั่น
อ้าว
นั่นเห็นบ่
38/9
38
38/9
38/9
38
มันนี่ 938
เพิ่นมาคุยเรื่องเลข เพิ่นโชคดีนี่ครับ เพิ่นมาเล่าความฝันให้ฟัง
ไปลูกอันนี้
ไปเอาหมกปลาไปให้อาจารย์คน
ไป
เอาอาจารย์ยังบ่ทันมาเฮ็ดหรอกครับ
ต้องมองอยู่มา
มาบ่าย 3:30พุ่นครับ
ว่าหันแม่ก็โชคดีอยู่
โอ้แม่ก็โชคดี
ตีสิวหัวต่างคนเป็นศูนย์
โอ้
เก่าคือเป๊ะเลย
เป๊ะเลยนานเห็นบ่คนตีเป็นเนาะ
ตีเป็นก็ได้
ครับ คุณแม่นี่งวดที่แล้วนี่ได้หยังครับ
ได้919
โอ้
โอ้อ่านยังก่อนเก้า
979
979
งวดนั้นบ่ได้แสน
โตแสนกว่า
ได้แสนกว่า
ได้สามตัวเนาะ
เพิ่นใส่
ฝันบ่ครับหรือมันหยัง
เพิ่นใส่ชุดขาวไปใส่
โอ้
ผ้าหางกระเบนว่าหั่นหมด
ครับ
979
ไปเข้าฝัน เออ
อันนั้นเขายังไปเฮ็ดเช่าเฮ็ดหน้าคือเก่าขี่รถซาเล้งไป
อืมเอา
ไปหาชาวบ้านเขาแล้วนั่งจังซี่ล่ะนั่ง
อาจารย์บอกครับในฝันน่ะอาจารย์ขี่ซาเล้งไป
บัวแล้วหมูนี่
โอ้
นั่งจังซี่ล่ะมีเงินบาทมาค่าเมื่อเพิ่นเลยเอาเงินมาแต่ว่าเอ้าคือบ่ได้มาขออันหยังคือมาเงินใส่เหรอบัดที่มีผู้หนึงย่างมาคือจังได้ทำนี่ล่ะ
อืม
จมทุกข์จมยากหลายซื้อรถ979
ครับ เออ บอกเลยบอกโอ้
บอกยังสั่นยังเอาง่าย
โอ้บอกตรง
บอกว่าซื้อ
บอกคนทุกข์คนยาก
ซื้อรถ
เพราะว่าบอกคนทุกข์คนยากมันถือเนาะปูเนาะแล้วไปบอกคนนี่พอ
ๆอืม
ขี่รถแห่ไปเด้อ
บอกคนทุกข์คือหมู่เฮานี่
ขี่รถแห่ไปซื้อหน้าซื้อรถ
มีรถแห่มันสิบ่แม่นอยู่เลขรถแห่
ยังว่า
แต่อาจารย์ก็ฝันเห็นงูอยู่ซาเล้งเด้ครับ งวดนี้ไหม เมื่อวานเนี่ยอาจารย์เล่าว่าอาจารย์น่ะ ขึ้นซาเล้งซาเล้งน่ะ รถน้ำมันเบิด แล้วบัดนี้อาจารย์ก็เลยขึ้นไปซาเล้งสิเอารถไปเติมน้ำมัน ในรถน่ะมีแต่ งูแหมเต็มยัวแยเบิดเราก็เต้นดองแดงดองแดงอยู่เทึงรถจังซี่นะ ย่านรถย่านน้ำมันย่านงูอยู่รถ แม่นรถซาเล้งสามล้อ
ซาเล้งคือกันหวดว่าหั่น
เออน่ะเห็นบ่
ขี่รถยนต์
นั่น
ขี่รถยนต์
ฝันคือกันเลย
ฝันคือกันเลย
อาจารย์ คือจังเฮาขี่กองเหย้า
นั่นแล้วเลขรถอาจารย์นั่นแหละรอบฟังมื้อนี้มื้อวานนี่ถามอาจารย์อยู่
เลขรถบ่
ครับ
พิงรถ
301บ่
เลขรถซาเล้งไหมครับ
โอ้รถซาเล้งเราอยู่ไส
301
เรายังบ่รู้อยู่เราสิไปเบิ่งให้อยู่
บ่ซาเล้งเรา
ครับนี่ถ้าถามเบิ่งมื้อนี้
เราก็ฝันเห็นซาเล้ง
อาจารย์ยืนก่อนเฮาแห่กองเหย้า
เออ
ซื้อรถหน้า480,000เขาว่า
<laughs> ขี่ซาเล้งไปคือกัน
เออ
480,000
ยืนแห่ไปคือจังเฮาแห่กองเหย้า
บอกรถซาเล้งเนาะ
สิแม่นอาจารย์ผู้ใดผู้
อาจารย์บอกครับบอกให้ไปซื้อหน้าบ่ครับ
เป็นแม่ยิ่ง
เป็นแม่ยิ่งบ่โอ้
เป็นแม่ยิ่งขี่รถแห่ไปบ้านปู่
โอ้
เรียงซื้อบ้านใหม่บัดนี้
ใส่เสื้อสีหยังแม่ยิ่ง
สีเขียว
สีเขียวโอ้
สีเขียว
ครับ
ฝันได้ครับ ฝันจนเราได้เลย
เราจนถึกครับ ถึกสามตัวตรงๆเลย ถึกหลายแสน
วันนี้ไปซื้อน้ำเหล้า
เห็นนางคุยกันอยู่นี่ครับ มาฟังความฝันของคุณแม่ฝันแม่น
ก็เปิดไว้ทุกคนนะ
ฝันบอกให้ไปซื้อหน้า480,000
จังสีซะพอสี่
เอาหยังครับแม่
408
408บ่ครับ
เปิดดวงเนาะ
คุณแม่ได้หยังครับอันนี้ให้ซื้อหน้า408เนี่ย480,000เนี่ย
โอ้ยอย่าอันแม่ก็
ท่านใดอันนี้อยู่
แม่บ่ท่านอันนี้
เออ
กำลังสิมา ขอเพิ่นนี่
ขายทั้งซื้อบ่ถือจัก
โอ้ทั้งขายเลย
มาสิว่าเปิดดวงบัด
ครับ
เป็นหยังขายจังว่าถือแท้
เออ มื้อนี้ก็เลยมาเปิดดวงบ่ครับเนี่ย
เปิดดวง
ครับยังบ่เคยมาบ่ครับ
เคยมาอยู่แต่ว่าอันนี้
บ่ทันได้เปิดดวง
บ่ทันเปิดดวงแม่
อ๋อมื้อนี้ก็มาเปิดดวง
อันนี้เปิดดวงแล้ว
ครับ นี่ล่ะบ่าย 3 ครึ่งนี่ครับ
บ่าย 3
บ่ายจัก
เปิดดวง
ครับ
ได้180,000
ไปครับข้างนั้นได้180,000ได้180,000
เขาก็ออก180,000อยู่แล้ว
<laughs> ออก480,000
กูไปบอกคือกองที่รถแห่พุ่นล่ะ
นั่นจดเลขให้กันแล้วบัดนี้ ใส่ครับได้เลขหยังครับบัดนี้จากฝันเนี่ยได้ครับ จดได้เลขหยัง โอ้นี่เบอร์โทรอันนั้นนะเราจดได้นี่
นี่แม่
นี่เด้จาก480,000มันบ่ครับนี่ เอาให้ได้400,000ให้เอาให้ได้ซื้อหน้าเด้อครับเด้อ เอาให้ได้ซื้อไฮ่ซื้อนาครับ 480,000 นี่
ความฝันก็ซื้ออีหลีเด้อ 480,000
พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
ครับ
อาจจะ
เดี๋ยวฝันเกี่ยวเห็นเกี่ยวแต่หน้าอาจารย์ก็ได้
เออ
ไปเช่าเฮ็ดนาว่าหั่น
ความฝันอายุเท่าไหร่ก็แม่
จ้ะ
แม่นะอายุเท่าไหร่ผู้ฝันน่ะ
50 กว่า
50 เท่าไหร่แม่
มัน พ.ศ. 11
อ๋อ 57 เนาะ อุ้ย ว่าบ่แม่น
56
56 นะครับ
ไปสั่นกัน 61 เพราะว่าปู่บ่เอาเหล้าขาวมาเด้สินี่ จะเอาเบียร์มาเด้มาติด
ว่า
ในถ้ำ
อยู่ในถ้ำบ่ครับเออ
แม่น สั่นได้ 61
เออ สั่นได้ 61 บ่ ไปสั่นข้างใน
แม่น
ครับ บัดนี้
มันสิเลขล่างอยู่ 61 เด้อ
โอ้ ครับ
เนาะ อันนี้เป็นเลขบนเนาะ
บัดนี้สิเอาเบียร์มามันบ่
เบียร์มาเป็นลังแล้วล่ะ เมาแล้วล่ะ
เออ บ่ให้เหล้าขาวแล้ว
บ่
เอากันอีกเลยเนาะ
เพราะว่า
อย่าลืมโทรมาเด้อ เจ้าอยู่ไส
ฮะ
เจ้าอยู่ไส
ข้อยอยู่ในเมือง
อยู่ในเมืองกาฬสินธุ์
เมืองกาฬสินธุ์ อ๋อ
ยายขายบักถั่วอยู่ไสของเจ้ามื้อนั้น ยายจ้อย
ขายทุ่งนาทองแม่นบ่
ยายจ้อยของเจ้ามื้อ
นะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้โชคดีครับ จากคุณแม่ฝันแม่น ได้
มาเฮ็ดกำแพงเด้
ถูกสามตัวตรงๆ
30,000 อยู่
กำแพงอยู่ไสเนาะ
นี่กำแพงปูนี่
อ๋อ สิเฮ็ดกำแพงปู
มาก็มัดจำไว้ 3,000 อันนี้สิเฮ็ดเอาเด้บัดนี้ บ่ถืกรางวัลที่หนึ่งอีกนั่น ให้เพิ่นใส่ซองเพิ่น 30,000 เด้ บ่ถืกรางวัลที่หนึ่ง ให้บอกว่ารางวัลที่หนึ่ง
เออ
โอ้ ไปบนกับปู่ไว้บ่แม่
บนไว้
อ๋อ
กำแพง
ครับ เฮ็ดกำแพงให้ปู่นะครับ จะเป็นตัวใดก็แม่ แม่มักตัวใดก็ มัก 48 พิจารณาไปด้วยครับเด้อ
นะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube KokkokNews ด้วยนะครับ
ตัวเลข 48 นะครับ